สวัสดีครับ ผมกิตงาย วันนี้จะมารีวิว rune ในตัวผมแบบละเอียดยิบให้ฟังเลย คราวนี้จะเป็น rune ของตัว jungle ครับผม
Jungle คืออะไรครับ
ตัวป่าไง
ขอโทษครับต่อเลยครับ
ตัว jungle ของผมที่นิยมเล่นนะครับเพื่อนๆจะรู้ว่ามีนาคอส มีปืน ด้วง เซฟิต ไอริ
ห้าตัวเลยเหรอ
ลิง
มีลิงด้วย
มี
ลิงป่านี่นะ
ตัวอะไรเล่นป่าผมก็ไปเล่นได้หมดแหละ เฟนิกซ์ด้วยครับ
เออใช่ตัวนี้เห็นในงานแข่งบ่อย
ใช่ มีแค่นี้เปล่าวะ ใช่ครับ มีแค่นี้แหละ
ๆอือหือ
ซึ่งมาบอก rune ให้ฟังนะครับว่า jungle ต้องใช้ rune อะไรสำหรับผม นาคอสติดจรวดครับ ชื่อตามนั้นแหละ
ชื่อนาคอติดจรวดความผิวนี่ไม่เป็นสองรองใคร อ่ะมีประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
Awake 10 เม็ดครับ
อเวกนี่คือตีเร็วและคี
ตีเร็วคิใช่ สปิริตอีก 10 เม็ด Dragon Claw อีก 10 เม็ด รวมกันแล้วจะเป็นตีเร็ว 26 นะครับ
ถ้าพูดถึงถ้าเทียบกับไอ้รูนเจาะเกาะร้อยเมื่อกี้ก็แทบไม่ต่างกันมากเลย ก็เปลี่ยนแค่แดงอย่างเดียว
ถูกต้อง
อ๋อก็คือเรามีรูนชุดนี้แล้วเราเปลี่ยนแค่แดงเราก็ได้สองสายเลย
ใช่
เออถือว่าคุ้มค่า
ง่ายๆคือ rune วิ่งต้องมีแทบทุกตัว กับ Dragon Claw สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่น carry หรือตัวฟาร์มต้องซื้อนะครับ Dragon Claw เนี่ยสำคัญมากเลย
อื
rune นี้มันดียังไง
ม
ตีเร็ว 26 เนี่ยแหละครับ คือจุดเด่นเลยที่ทำให้เราฟาร์มเร็วมาก
กิจพี่เคยถามกิจเรื่องอะไรนะนาคอสของกิจตีได้กี่ครั้ง กิจบอกตีได้ห้าครั้งเวลายกหนึ่งที
ใช่ ยก 1 ทีสามารถตีได้ 5 ครั้ง แล้วก็กระโดดสับอีกที แล้วก็ตีได้ 5 ครั้งครับ rune นี้เอาไว้เล่นกับตัวป่าอะไรบ้าง จะมี ที่ผมเล่นบ่อยๆเลยนะ จะมีนาคอส ไอริ ก็จะมี 2 ตัวนี้แหละที่เอาไว้ใช้ ถ้ามันถึงใช้ตีเร็ว เพราะนาคอสยิ่งตีเร็วก็ยิ่งสามารถเร่ง damage ออกมาได้นะครับ ส่วนไอริยิ่งตีเร็ว skill แต่กระจายก็จะยิ่ง reset เร็ว ก็จะปาได้เร็ว ฟาร์มได้เร็วขึ้น นี่คือเหตุผลที่ทำไมผมถึงใช้ตีเร็ว 26 นะครับ
อย่างนี้ปืนนี่ได้ไหม
ก็ได้แต่ไม่ work
ไม่ค่อย work ใช่ไหม
ใช่ ปืนมันต้องปน damage ผสมอะไรหลายๆอย่างมันถึงจะเก่ง
อืมเป็นดิดอ่ะ
เฟนิกซ์ ก็ได้ ตีเร็วก็ได้ แต่เอาเป็นครึ่งกลางๆ มาดู rune ชุดต่อไปกันครับ damage คิ rune นี้เอาไว้เล่นกับอะไร ผมเอาตอนที่ผมไปแข่งงาน Road to Glory ผมใช้ rune เซตนี้แหละ ที่เอาไปเล่นกับไวโอเลตกับเฟนิกซ์ครับ มันเป็น rune ที่มีพลังโจมตีปะปนกับ critical แล้วก็มี speed การ โจมตี ซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่สมดุลมากเลยนะ
อืมประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
Awake 10 เม็ดครับ
อีกแล้ว
ใช้แทบทุกตัวผมอ่ะ
เดี๋ยวแล้วมันต่างจากอันเมื่อกี้ยังไงฮะ
ข้ออันกลางเป็น Assassinate ครับ
อ๋อคือต่างจากอันเมื่อกี้เพราะอันนี้มันมีโจมตีเร็ว อันนี้เป็น damage เข้ามาแทน
ใช่เมื่อกี้มันตีเร็วกว่า 10% แต่อันนี้จะเป็น damage แทน ซึ่งเหมาะสำหรับตัวยิงไกล Assassinate อ่ะ
เปลี่ยนสถานะเดียวแม่งต้องเปลี่ยนยกชุดเลยเหรอวะ
ก็ผมเป็นอย่างเงี้ยแหละ
อ่าฮะต่อครับ
แล้วก้อนคออีก 10 เม็ดครับ
รูนยอดนิยม
ถูกต้องใช้ เนี่ย stat ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ พลังโจมตี 25 ตาขี 5 เจาะเกราะ 64 วิ่ง 10 ตีเร็ว 16 โอเคมาก stat นี้
อือฮึ อันนี้คือรูนป่าของกิตงาย
ครับ
ก็คือถ้าเอาง่ายๆคือตัวยิงก็จะเล่นรูนอันนี้ แต่ถ้าเป็นตัวตีก็จะเล่นอีกรูนหนึ่ง
ใช่
ประมาณนั้นเป็นต้น
ครับ
หมดยังรูนป่า
อ่ะ รูนนี้ก็ได้ รูนนี้ เป็นรูนลิงนะครับ เฉพาะลิงเลย ชื่อก็บอกอยู่แล้ว จงคิกูกราบละ ไม่คิกูไม่กราบนะ ประกอบไปด้วย Rampage 1 3 6 เม็ดนะครับ Rampage 6 เม็ด
6 เม็ด
Awake 4 เม็ด อันกลางเป็นสปิริตครับ หรือว่าจะใส่ Assassinate ก็ได้ เอ้ย Assassinate นี่ว่า Assassinate 5 กับ Spirit 5 ครับ
ก็คือใส่อะไรก็ได้ก็ได้วิ่งเร็ว10เหมือนกัน
ถูกต้อง คือใส่ให้มันเฉลี่ยเฉลี่ยให้มันสมดุลกัน
โอเค
ลิงจะได้มีโอกาสขี้บ่อยๆ แล้วก็ Dragon Claw อีก 10 เม็ดครับ stat ก็จะได้แบบนี้ ตีเกือบ 20 อัตราขี้ 6 ความเสียหาย 20
โอ้โหเดี๋ยว ความเสียหาย critical 21%
มาจาก Rampage ไง
สุดยอด
อย่างแรงเลยนะ late game อ่ะ
แต่อัตราคีไม่น้อยไปนิดนึงเนาะแต่ว่าตัวลิงมันมีคี10%อยู่แล้วไง
ใช่
บวกกับ item ที่ต้องออกด้วย
ถ้าออก item หลายๆชิ้นรวมๆกันมันก็เกือบ 100% แหละ ฉะนั้นเราไปลงที่ cri damage ดีกว่า
ประมาณนี้
ใช่ครับ
อันนี้คือรูนป่าทั้งหมด
ของกิจง่าย
ของกิจงวย
ครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจอะไรก็ ลองไปซื้อเราไปเล่นกันดูได้นะ
มีปัญหาอะไรก็สอบถามใต้คลิป
ครับ จะพยายามตอบ
<laughs>
<laughs> ครับ แค่นี้แหละครับ